กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องใจใจ Channel ไม่มูก็เฮงได้
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านทำบายสีนะคะ เล็กนาบายสี ตรงนี้อยู่ที่ทางเข้าคำชะโนดนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นบายสี อันนี้จะราคาเท่าไหร่คะพี่199แล้วตรงนี้599ชั้นบนนี้ค่ะ อันนี้เรียกว่าอะไรนะคะ
กำไรทรัพย์หมุนเวียนเปิดทรัพย์
กำไรทรัพย์หมุนเวียน แล้วก็อันนี้
นั่งคู่ปู่ย่า
นาคคู่ปู่ย่า อันนี้อยู่ที่ราคา
599
599แล้วก็ด้านบนล่ะคะพี่
จะเป็นบัลลังก์บารมีใหญ่ก็คือ 1,499
อ๋อ บัลลังก์บารมีใหญ่
ค่ะสีเลย
ดีกว่าเนาะค่ะ นั้นเดี๋ยวหนูเอาชุดนี้หนึ่งชุด แล้วก็หมากพลู หมากพลูต้องใช้เท่าไหร่คะพี่
คนหนึ่งจะใช้อยู่สามที่คือศาลเก่า แล้วก็ข้างในจะมีศาลเจ้าปู่ศรีสุโธเจ้าย่าศรีปทุมมา แล้วก็ขอโชคลาภศาลต้นมะเดื่อใหญ่ จะมีที่ไหว้ศาล
เอาสองชุดหนูสองคนค่ะ แล้วก็อันนี้ เจอพี่สาวใจดีนะคะ ที่อยู่ที่ร้านใบสีนะคะ เดี๋ยวเขาจะพาเราไปส่งนะคะ เพื่อนๆนะเขาขับมอไซค์นำหน้าไปแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่เขาจะพาไปที่ศาลเก่าก่อนนะคะ คนพื้นที่นะคะเขารู้ว่าเดี๋ยวเขาต้องไหว้จุดไหนก่อน
Wow.
ตามพี่สาวไปเลยค่ะ ตอนนี้เรามาถึงศาลเก่านะคะศาลปู่ศรีสุโธนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในค่ะ
เดี๋ยวให้น้อง นี่คือ ตำนานผีจ้างหนัง
อ๋อค่ะ
ค่ะ ที่ตำนานก็คือผีจ้างหนังมาถ่ายที่นี่ แล้วก็รถออกไม่ได้อะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มาทำสะพานใหม่
อ๋อ อันนี้สะพานเพิ่งทำใช่ไหมคะ พี่เป็นคนที่นี่เลยไหมคะ อ๋อ ใส่บาตร
<laughs>
มาค่ะ FC เดี๋ยววันนี้เรามาขอโชคพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่านาคินีศรีปทุมมานะคะ มาค่ะ ขอให้เราเฮงๆปังๆร่วมกันนะคะ ลูกแรกนะคะเพื่อนๆ ลูกต่อไปนะคะ โอเคค่ะ ขอให้ FC มีโชคมีลาภมีเฮงปังร่วมกันนะคะ ตอนนี้เรามาถึงคำชะโนดแล้วนะคะ จังหวัดอุดรธานี ตอนนี้เราเตรียมบายสีนะคะ แล้วก็หมากพลูนะคะ เตรียมที่จะเข้าไปข้างใน ก่อนอื่นเราต้องถอดรองเท้าฝากไว้ตรงที่ชั้นวางนะคะ แล้วก็วันนี้ฝนตกด้วยนะคะเพื่อนๆ เขาอนุโลมนะคะ ให้ใส่หมวกแล้วก็กางร่มได้ ไปค่ะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปข้างในค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นทางที่เราจะไปตรง เกาะกลางน้ำนะคะ ที่มีต้นชะโนดนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้เป็นทางเดินที่เรากำลังจะเดินเข้าไปนะคะ ห้ามพูดคำหยาบนะคะ แต่งกายให้สุภาพนะคะเพื่อนๆ วันนี้ฝนตกด้วยค่ะ เปรียบเสมือนน้ำมนต์เลยนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครที่อยากจะเข้ามากราบสักการะบูชาที่คำชะโนดก็สามารถมาได้นะคะ บริเวณตรงนี้นะคะ จะเป็น จุดที่เชื่อมต่อระหว่างโลกมนุษย์แล้วก็คำชะโนดนะคะ จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นแดนข้ามผ่าน เพราะว่าตรงนี้เขาบอกว่าตอนที่ก่อสร้างไม่ว่าจะพยายามที่จะเชื่อมต่อให้เป็นสะพานเดียวกันยังไงก็แตกนะคะเพื่อนๆไม่สามารถเชื่อมต่อกันได้นะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเราตั้งจิตอธิษฐานแล้วข้ามผ่านตรงนี้นะคะ เราจะเข้าไปสู่อีกดินแดนหนึ่งนะคะ ข้ามมาเลยค่ะเพื่อนๆ บริเวณด้านในนะคะ จะมีความรู้สึกร่มรื่นแล้วก็เย็นนะคะเพื่อนๆ ถึงแม้ว่าถ้าเกิดเรามาในช่วงที่อากาศร้อน บรรยากาศในนี้ก็จะแบบเย็นขนลุกเลยนะคะเพื่อนๆ ข้างในจะมีต้นชะโนดนะคะ ที่สูงเด่นเป็นสง่าเลยนะคะ ต้นชะโนดนะคะ ก็เขาบอกว่ามันจะคล้าย3ต้นนี้นะคะ ที่ลักษณะคล้ายกันก็คือจะมีต้นมะพร้าวต้นหมากแล้วก็ต้นตาลนะคะ แล้วก็สิ่งของในนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นใบไม้ก้อนหินห้ามเก็บกลับไปนะคะ เพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเขามีเจ้าที่มี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษานะคะ ห้ามเก็บกลับไปนะคะ
ห้าต้นนี้ เดินลงมาครับเดินลงมาสะพานบนเด้อพี่น้องเด้อเดินลงมาครับบนสะพานเดินลงมาครับจะได้นำกล่าวพร้อมๆกันมา เป็นรอบเป็นรอบไปนะครับ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC ตอนนี้เรามาถึงหน้าศาลพ่อปู่ศรีสุโธแล้วนะคะ เดี๋ยวรอเพื่อนๆคนอื่นๆนะคะเดี๋ยวกล่าวคำอธิษฐานพร้อมกันค่ะ
เดินลงมาเลยครับเดินลงมาฝนตกนะครับเราจะได้ขอพรแล้วก็ให้มันจบนะครับ พานบายสีหน้าคู่หันหน้าเข้าหากันก็ถือปกตินะครับ หากหมากพลูบุหรี่ให้เจาะเป็นรูนะถ้าที่ไม่มีหมากพลูบุหรี่มามือ10 นิ้วเราอธิษฐานขอ ขอโชคขอลาภขอบุญวาสนาการงานการเงินเด้อพี่น้องเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุ
สาธุ
กายวาจาจิตตัง
กายวาจาจิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
นาคาธิบดี
นาคาธิบดี
ศรีสุโธ
ศรีสุทโธ
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปทุมานาคี
วานาคี
วิสุทธิเทวี
วิสุทธิเทวี
ภู เชมิ
ปูเชมิ
ทุติยัมปิ
ทุติยัมปิ
กายวาจาจิตตัง
กายวาจาจิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
นาคาธิบดี
นาคาธิบดี
ศรีสุโธ
ศรีสุทโธ
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปทุมานาคี
วิมานาคี
วิสุทธิเทวี
วิสุทธิเทวี
ภู เชมิ
ปูเชมิ
ตติยัมปิ
ตาติยัมปิ
กายวาจาจิตตัง
กายวาจาจิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
นาคาธิบดี
นาคาธิบดี
ศรีสุโธ
ศรีสุทโธ
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปทุมานาคี
ภุมมานาคี
วิสุทธิเทวี
วิสุทธิเทวี
ภู เช
ปูเชมิ
มิ สาธุ
สาธุ ตรงนี้นะคะจะเป็นต้นมะเดื่อยักษ์นะคะ เป็นท้องพระคลัง เป็นทรัพย์สมบัติขององค์ปู่แล้วก็องค์ย่านะคะ ใครที่มาเขาบอกว่าต้องเข้าไปขอโชคขอลาภด้านในนะคะมาค่ะเดี๋ยวจะพาไปเข้าข้างในกัน
เดินลงมาครับบนสะพานเดินลงมาครับบอกชื่อนามสกุลอธิษฐานเลยนะครับ
วันนี้สดชื่นมากเลยค่ะเพื่อนๆ ปู่เมตตาประทานพรนะคะพรมน้ำมนต์ให้ชุ่มฉ่ำไปเลยค่ะ นี่แหละต้นมะเดื่อ ตรงนี้นะคะจะเป็นในจุดของ ต้นมะเดื่อยักษ์นะคะ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของท้องพระคลังของคลังพญานาคนะคะ เรานำหมากพลูเดี๋ยวกราบสักการะตรงนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ขอโชคลาภตรงนี้นะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุทโธวิสุทธิเทวาปูเชมิ กายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุทโธวิสุทธิเทวาปูเชมิกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุทโธวิสุทธิเทวาปูเชมิลูกขอกราบสักการะบูชา องค์ปู่องค์ย่าองค์ปู่ศรีสุทโธ ยานาคีแม่ย่านาคินีศรีปทุมมา วันนี้ลูกมากราบสักการะโดยนำหมากพลูมาถวายปู่กับย่านะคะ หลังจากที่เราไหว้ ขอทรัพย์พญานาคองค์ปู่องค์ย่าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทางนู้นต่อนะคะเพื่อนๆ มาต่อค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปชมพื้นที่โดยรอบนะคะ เดินระวังกันด้วยนะคะ พื้นกระดานจะเปียกนะคะเพื่อนๆ ช่วงนี้ฝนตก เดินตามมาเลยค่ะ ขอให้ลูกด้วยนะคะองค์ปู่องค์ย่า ตอนนี้นะคะเราอยู่ภายในบริเวณของคำชะโนดนะคะเกาะกลางน้ำที่มีต้นชะโนดนะคะ ขึ้นสูง เด่นเป็นสง่าเลยนะคะเพื่อนๆ ต้นชะโนดนะคะจะมีลักษณะที่คล้าย ต้นมะพร้าวต้นตาลและก็ต้นหมากนะคะเพื่อนๆ แล้วก็สิ่งของไม่ว่าจะเป็นใบไม้ก้อนหินที่อยู่ในเกาะกลางน้ำคำชะโนดนะคะห้ามเพื่อนๆเก็บกลับไปเด็ดขาดเลยนะคะเพราะว่าของทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ที่นี่จะมีเจ้าที่ปกปักรักษาห้ามหยิบออกไปโดยเด็ดขาดนะคะขณะตอนนี้ฝนก็ยังตก โปรยปลายอยู่นะคะเพื่อนๆ ก็เพื่อนๆจะได้เห็นถึงธรรมชาตินะคะที่เขียวขจีโนดที่สูงเด่นเป็นสง่าแล้วก็บรรยากาศที่สดชื่น มีน้ำฝนโปรยปลายอยู่ตลอดเวลานะคะเปรียบเสมือนน้ำมนต์นะคะ ก็เพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะคะก็สามารถมาเที่ยวที่คำชะโนดจังหวัดอุดรธานีได้นะคะเพื่อนๆถ้าใครที่มาช่วงนี้นะคะเป็นช่วงหน้าฝนก็จะได้สัมผัสบรรยากาศที่ ร่มเย็นสดชื่นไปอีกแบบหนึ่งนะคะเพื่อนๆขอให้เพื่อนๆที่ชมคลิปนี้นะคะ ก็เชิญชวนมาเที่ยวแล้วก็มาทำบุญร่วมกันนะคะเพื่อนๆขอให้เรามีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วก็เฮงๆปังๆร่วมกันนะคะหากมีสิ่งใดที่ผิดพลาด ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ มาค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูต้นชะโนดนะคะ ลักษณะการดูนะคะถ้าเป็นต้นพ่อนะคะจะเวียนไปทางขวานะคะเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าเป็นต้นแม่นะคะจะเวียนไปทางซ้ายนะคะ ตรงนี้นะคะเรามาถึงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้วนะคะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในนะคะ แต่มีข้อห้ามนะคะ ในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี้ก็คือสามารถตักใส่ขวดเอากลับไปเป็นน้ำมนต์ได้นะคะแต่ว่าห้ามนำมาราดเท้าหรือทำสิ่งที่ไม่ดีนะคะเพื่อนๆถือเป็นการลบหลู่มาค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นจุดศูนย์กลางนะคะของบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะเพื่อนๆตรงนี้ก็คือจะมีในส่วนของบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์น้ำที่อยู่ในบ่อนะคะเพื่อนๆสามารถตักเอาไปดื่มกินได้นะคะเพื่อความเป็นสิริมงคล โอเคค่ะเพื่อนๆ FC ก็ตอนนี้นะคะเราเข้าไปชมในคำชะโนดที่อยู่เกาะกลางน้ำด้านในเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆ FC นะคะ สุขภาพแข็งแรงแล้วก็รวยๆเฮงๆปังๆร่วมกันนะคะ แล้วก็ขอให้ติดตามคลิปต่อไปนะคะ ว่าเราจะพาเพื่อนๆไปมูที่ไหนกันนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องใจใจ Channel ไม่มูก็เฮงได้